สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เข้าสวนอีกแล้วท่านผู้ชม เก็บบักพริกบักเขือเทศไปตำส้มตำพี่น้อง แดงแล้วนะท่านผู้ชมเด้อ ท่านผู้ชมว่า ใส่พริกสามเม็ดว่าสันว่า <laughs> ท่านผู้ชมมันยอมแพ้ยกทุ่งแล้วว่าสันว่า <laughs> อาหารตามสั่งแล้วไหมน้อง ไอ้สิทำทุกอย่างล่ะผู้ใดอยากหยังก็สั่งเอาแล้วก็มารับอยู่บ้านนะท่านผู้ชมเด้อ เพราะว่าเราบ่มีเวลาไปส่งถึงทีแล้วพี่น้อง มันแดงเลยพี่น้องมันแดงแล้วแดงจากภาคแล้วพุ่นน่ะ สิได้มาเก็บก่อนเอา กระลอกสิเอาลง แล้วก็เราจะมีเอ่อ มะเขือเทศก่อนท่านผู้ชม กำลังตำดีเลยพี่น้องเนี่ย อันนี้ก็เอาออกสักเพียงนะอ๋อ นี่ ลูกอย่างเงี้ยตำอร่อยนักแลเนี่ย เฮิมเฮิมนะพี่น้องเด้อ เฮิมเฮิมก็หมายถึงหำหามนะท่านผู้ชมนะนะ เด็ดใบออกกันนะโซ่ท่านผู้ชมกันนะ วันมีเวลามาเล่มเลยอุ๊บสุบโอ้ยนะ ยังสิพี่น้อง ตำบักหุ่งแซ่บเลยพี่น้องได้อเนี่ย สุกแน่ไม่สุกแน่เนี่ย แดงมาท่านดอกขอร้อง <laughs> บอกเลยพี่น้องมันแดงมาท่าน <laughs> เอากินดีด้วยพี่น้อง ส้มตอกส้มตำ กินดีเป็นตาไน ว่าบ่มีเวลาเฮ็ดวิดีโอหรอก โอเคแค่นี้ก็พอละมั้ง นี่เขียวๆ หน้าร้อนผักที่สวนเราก็ไม่ได้ ขาดดอกพี่น้องพอได้กินอยู่ โอเคไปไปฟ้าวฟ้าวมาเล่นอยู่นี่ อยากเด็ดลงเนาะอยากเด็ดใบมันออก ขอเวลาจะ สามนาทีกัน เด็ดใบกันนะ เด็ดใบมันออกเอ้าอันนี้จะลงอ่ะสินี่ฮะนี่มาผูกใส่ตัวนี้ ใบเถาๆมันก็เด็ดออกเขาเป็นคนสั่นนะพี่น้องเขา เป็นคนเยอะบอกว่าเขาเป็นคนเยอะ นี่หยังก็เยอะ ส้มสวนเสมอแล้วยังมาเศร้าตื่นยังมาเศร้าเฮ็ดหยังเนาะ มันเป็นความสุขท่านผู้ชมอุ๊บอันนั้นก็ล่วงแล้ว ที่หายแล้วค่ะ อู้ยพี่เฮือเมื่อพี่ ยังไงพี่ โอ้ย หัวดวนกุนซะ เอ้า เอาไปหัน พี่น้อง สดสดจากสวน